อ่าสวัสดีค่ะทุกคนเราก็มาทำการคัดลอกนะคะ กดคัดลอกนะจ๊ะ กดคำว่าคัดลอกค่ะ แล้วออกไปที่ Google Chrome นะคะ ออกไปที่ Google Chrome นะคะอ่ะเราวางเลยนะคะ วางลิงก์นะคะ คัดลอกมาแล้ววางลิงก์ กดไปแบบนี้นะคะ เราจะเจอหน้านี้นะคะ เจอหน้านี้ทำการดาวน์โหลดค่ะ for Android นะคะ กดดาวน์โหลดนะคะ อันนี้ครูป๊อกทำคลิปหลายครั้งแล้วเนาะนะคะอ่ากดเปิดนะคะทำการติดตั้งนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วรอสักครู่จ้า เสร็จแล้วกดเปิดนะคะ เสร็จแล้วกดเปิดจ้า แบบนี้นะคะ กดเปิดไปเลยนะคะอ่าแล้วก็อนุญาตนะคะ อนุญาตด้วยนะคะ กดอนุญาตค่ะนะคะ ก็จะมีหน้าแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วกดนี่เลยนะคะ Enter ยูพิค นะคะ กดเข้าไปจ้า แนะนำให้ล็อกอินด้วยเบอร์โทรนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยล็อกอินนะคะ แต่ถ้าเกิดคนคนเก่านะคะ สามารถ ในกรณีที่เป็นคนเก่าแนะนำให้ล็อกอินอันเดิมที่เราเคยทำนะคะ แบบนี้นะคะ แต่ครูป๊อกล็อกอินด้วยเบอร์โทรค่ะนะคะ ใส่เบอร์โทรของเรานะคะ เมื่อใส่เบอร์โทรเรียบร้อยแล้ว กดล็อกอินจ้า ติ๊กถูกเลย กดเข้าไปเลยนะคะ เย้ แล้วเราก็ได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เลยนะคะอ่าหน้าตาอาจจะแปลกไปหน่อยนะคะ แต่นี่คือเวอร์ชั่นใหม่แล้วก็นะคะ รายได้ของเรานะคะจะเป็นศูนย์อยู่นะคะ เดี๋ยวรายได้จะกลับมานะคะ ประมาณสิ้นเดือนนะจ๊ะ ทุกคนไม่ต้องกลัวนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะอ่าเดี๋ยวลืมค่ะ ใครที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ให้กดเข้าไปตรงนี้คำว่า account นะคะ ไปแก้กันนะคะ ใครที่กดภาษาอังกฤษกดเข้าไปจ้านะคะ เสร็จแล้วกดเข้ามาที่หน้านี้แล้วไปดูรูปฟันเฟืองด้านบนนะคะ กดเลยจ้า แล้วเปลี่ยนนะคะ อันนี้นะ อันที่สามนะคะ ตรงนี้นะคะ เช้งนะคะ นี่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ กดเข้าไปค่ะ นี่ได้เป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วจ้า หน้าตาอาจจะแปลกไปหน่อยนะคะ แต่เดี๋ยวแอปนะคะกำลังจะกลับมาเหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้นะคะสำหรับคนเข้าใหม่อาจจะยังไม่มีการเช็คอินนะคะ แต่เราสามารถขายของได้ปกติจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ